No false rap, I got four cars and they all black.
สวัสดีครับนอตตี้ทีเด็ดครับวาไรตี้กีฬาและทรรศนะฟุตบอลประจำวันที่ 26 สิงหาคม 64 เช่นเคยสรุปผลเมื่อวานนะครับ ก็เจ๊งไป 1 แล้วก็เจ้าไป 1 ครับ ก็ลบไป 1 คู่นะครับ วันนี้ก็คัดมาแก้ตัวนะครับ 2 คู่เช่นเคย คู่แรกเริ่มต้นกันที่บอลรัสเซียนะครับ เป็นคู่ระหว่าง อามัดกอสเซนี่นะครับ อามัดกอสนี่เจอกับ อาร์เซนอลตูล่า นัดนี้เจ้าบ้านนะครับ ต่ออยู่ที่ครึ่งครบลูกนะครับ อามัดกอสนี่นี่เป็นทีมอันดับ 10 ของตารางส่วนอาร์เซนอลตูล่านะครับ เป็นทีมอันดับ 13 ของตารางนะครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดกันก่อนนะครับ 5 นัดหลังสุดกันทั้ง2ทีมนะครับ อามัดนะครับชนะ 2 แพ้ 3 ส่วนอาร์เซนอลตูล่านะครับชนะ 1 แพ้ 3 เสมอ 1 นะครับ ฟอร์มก็ ไม่ได้ดีมากด้วยกันทั้งคู่นะครับ ก็อยู่กลางๆตารางนะครับสำหรับทั้งสองทีม ก็วันนี้นะครับเจ้าบ้านเป็นต่ออยู่ที่ ครึ่งครบลูกนะครับ เปิดมาราคาค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ ก็เลยไปดูผลย้อนหลังนะครับ ที่พบกันมา 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ เป็นอามัสกอตนี่นะครับ ชนะได้ 3 เสมอ 2 นัดยังไม่แพ้อาร์เซนอลตูล่าเลยนะครับ ถึงมองว่านัดนี้แสดงว่ามีโอกาสที่เจ้าบ้านนะครับ จะคว้า 3 แต้มมี 1 มุมเป็นอย่างน้อยนะครับ คิดว่ามีโอกาสที่จะกิน 1 มุมเลยครับ แล้วก็ลุ้นกินเต็ม 2 มุมนะครับ คู่แรกก็เลยให้เลือกเชียร์ไปที่ อามัสกอตนี่นะครับ คู่แรกนะครับ ส่วนคู่ที่ 2 นะครับ ก็เป็นบอล ยูโรปาลีกนะครับ เป็นยูโรปาลีกนัดที่ 2 นะครับ เป็นอารัสเคิร์ดนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของกลาสโกเรนเจอร์นะครับอารัสเคิร์ดนะครับ เป็นทีมจากอาร์เมเนียนะครับ ส่วนกลาสโกเรนเจอร์เป็นทีมจากสกอตแลนด์ เกรดบอลก็คนละเรื่องนะครับ สกอตแลนด์ดีกว่าเยอะครับผม นัดแรกที่พบกันมานะครับ เป็นเรนเจอร์นะครับ เปิดบ้านชนะไปได้ก่อน1-0นะครับ นัดนี้เรนเจอร์ยังบุกมาเป็นต่ออยู่ที่ลูกควบนะครับ มองว่าเยอะทีเดียวนะครับ นัดก่อนนะครับชนะกันแค่ 1 ลูกนะครับ เป็นเรนเจอร์โดนใบแดงไปด้วย ส่วนนัดนี้ก็เรนเจอร์ออกมาเยือนนะครับ มาดูผลฟอร์ม 5 นัดหลังสุดกันก่อนนะครับ อารัสเคิร์ดเองนะครับชนะ 1 แพ้ 2 เสมอ 2 นะครับ ส่วนเรนเจอร์เองชนะ 3 แพ้ 2 ถือว่าดีทีเดียวครับ มองว่านัดนี้นะครับอารัสเคิร์ดน่าจะพยายามบุกเข้าใส่เรนเจอร์นะครับเรนเจอร์ไม่ต้องทำอะไรมาก รับแล้วโต้รอครับรอจังหวะทำประตู แต่ผมมองว่าการเล่นที่ ไม่ต้อง บุกมากการเล่นที่เซฟระวังตัวเพราะชนะมานัดแรกนะครับ ถึงจะเกรดบอลค่อนข้างจะเหนือกว่า แต่ต่อถึงลูกควบนะครับ มองว่าเรนเจอร์อาจจะแค่เบียดชนะดีไม่ดีอารัสเคิร์ดอาจจะมีผลเสมอในบ้านได้นะครับ คู่นี้ก็เลยให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอารัสเคิร์ดนะครับสองตัวที่ผมชอบนะครับ วันนี้ก็คือคู่แรกนะครับอามัสกอตนี่นะครับ ส่วนคู่ที่2อารัสเคิร์ดนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆทีเด็ดดีๆนะครับ ก็วันนี้นอตตี้ทีเด็ดสวัสดีครับ